สวัสดีครับเจนะครับ Bitcoin Miner นะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้าเครื่องใหม่นะครับเครื่อง D7 นะครับ Antminer D7 นะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาแกะกล่องนะครับเจ้า Antminer D7 จาก Bitmain นะครับ ตัวนี้นะครับก่อนอื่นนะเราไปดูสเปคกันก่อนนะครับสเปคตัวนี้นะ ก็คือจะเป็นตัวของ D7 นะครับแรงขุดตัวนี้จะอยู่ที่ 1110 GH นะครับผมตัวนี้เป็นตัวสเปคที่ drop ลงมาจากสเปคหลักนิดนึงนะครับเพราะว่า Bitmain ล็อตนี้นะ ออกมาหลายสเปคมากๆนะครับ โดยปกติแล้วนะจะ เป็นตัว นี่นะครับตัวนี้นะครับตัว 1286 GH นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายได้กันนะครับ รายได้ตอนนี้นะเดี๋ยวผมขอ คำนวณนะครับตอนนี้คูณด้วย 33.5 นะหารด้วยตัวแรงขุดก่อนนะครับ1286นะครับ แล้วก็คูณด้วย1110 111นะครับ ก็แรงขุดก็จะตกอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวนะครับคูณ เดือนละ 50,000 บาทนะครับต่อเดือนนะ เดือนละ 50,000 บาทนะครับตัวนี้ ก็ 50,000 นะครับราคาตอนนี้นะครับตัว 1157 GH นะครับผม เป็น 1157 GH นะครับ 54,000 นะครับ ราคาอยู่ 399,000 บาทนะครับ ก็เอา 390,000 นะครับ 9,000 นะครับ 399,000 หารด้วย 54,000 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 7 เดือนกว่าๆคืนทุนนะครับ แต่ถ้าเกิดหัก ค่าไฟมันจะเหลือประมาณ 44,000 นะครับ ก็จะประมาณ 9 เดือนคืนทุนนะครับด้วยตัวของ Antminer D7 นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ เราเมื่อกี้เรากรีดไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่ ไม่ช็อตนะครับก็เลยแกะใหม่เครื่องนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับนี่ นะเครื่อง test นะนี่วัดไฟนะครับไม่เกี่ยว ข้ามไปนะครับ แกะกล่อง D7 ออกมานะครับเจออะไรบ้างนะครับเจอคู่มือ นะครับ คู่มือตัวนี้ก็จะบอกข้อควรระวังนะครับมีภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับลองอ่านกันได้นะ แล้วก็เปิดมาก็จะมีโฟมด้านบนนะครับ ตัวนี้หน้าตาคล้ายๆกับS19 เลยนะครับกล่องนะครับ ตัวเครื่องก็น่าจะคล้ายนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ S10 Antminer นะครับ D7 นะครับในกล่องนะครับ ก็จะถูกแพ็คมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราออกเครื่องออกมา นี่นะครับ นี่เป็นตัวเครื่องนะครับ Antminer D7 นะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ก็เป็นรีวิวแรกในไทยนะครับแกะกล่องนะครับ เดี๋ยว
การต่อไปนั่นคือการทำงานของเครื่องในคลิปหน้า
คลิปนี้แกะกล่องให้ดูก่อนนะครับว่าเครื่องมีอะไรบ้างนะครับ เครื่องก็จะมีสติกเกอร์ด้านบน
แต่ว่า Antminer D7 นะครับ แล้วก็ประกอบเป็น 7007 นะครับ 7007คืออะไรคือ
Control board
ที่ มีอยู่ที่นี่ต้องมาศึกษานะครับต้องมาศึกษาที่ไหนลงไปเลยนะครับ แล้วก็มาปุ่มที่สองแล้วจะของคือนะครับ ปุ่มละเอาที่ไฟแรง ไฟแรงแล้วก็จะ ที่เกิดแรง ซึ่งก็ต่อฝั่งของแรงนะครับไม่มีช่องจอนะเราก็เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปดู แล้วก็ปุ่มรีเซ็ตนะรีเซ็ตเครื่องถ้าไฟ normal กดไปนะครับ มันจะแบบ
เครื่องนะครับนี่ก็เป็น Antminer D7 นะครับตัว 111GH นะครับเดี๋ยวเราดูแรงขุดกันว่าประมาณเท่าไหร่ นะ
แล้วก็ ตัวนี้นะครับ จะมีพัดลมด้านหน้า2ตัวแล้วก็พัดลม power 3ตัว ใช้ปลั๊กไฟ2ซอสนะครับ
แล้วก็ด้านข้างนะครับก็บอกเป็นพัดลมนะครับ2ฝั่งนะ แล้วก็มีบาร์โค้ด ด้านอีกข้างหนึ่ง ก็จะเป็น power นะครับ APW12 นะครับ ตัว S19 นะครับ โวลเตจเท่ากันนะ 12-15 โวลต์นะครับ โอเค
นะครับเป็น
APW12 เหมือนกัน นะไม่ต่างกันมากข้างหลังก็จะมีพัดลม2
ตัวนะครับ พร้อม ที่เปิดนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ
การ์ดบรรจุอยู่
2การ์ดเหมือนเดิม
ไม่3การ์ดนะครับ มองจากสิ่งนะครับนะ3การ์ดนะครับ
ขันน็อตตรงนี้สามารถเปิดฝาได้ นะครับ
โอเค เดี๋ยวเปิดนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ เปิดตรงนี้เบาๆนะครับ นี่นะครับ ก็เป็น control board นะครับที่เป็น SD card ด้านหน้าแล้วก็มีการควบคุมนะครับสายแพรส่งข้อมูลแล้วก็ไฟนะครับ เช็คขั้วให้แน่นนะครับ แล้วก็ปิดกลับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขันกลับนะ นะครับเช็คตรวจเช็คนะครับ
แล้วเดี๋ยว
หน้าเรามา รีวิวการทำงานสอนการใช้งานกันนะครับวันนี้ก็ลาไปเท่านี้กับ Antminer นะครับ D7 นะครับ แรงขุดพันกว่า GHz นะครับ
หรือประมาณ
1
นะครับกว่า นะครับ
รายได้ประมาณ 54,000 นะ โอเค นะครับ ก็ ใครสนใจก็ inbox มาสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปรีวิวการใช้งานกันนะครับว่าทำงานเป็นยังไงนะครับ กินไฟประมาณ 3,100 วัตต์นะครับ ใช้ปลั๊ก2ซอยก็ปลั๊กละ 1,500 นะครับ ประมาณนี้ โอเควันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เมื่อมีคลิปใหม่นะครับใครสนใจก็
ติดตามนะครับคลิปหน้า
มา การใช้งานดูการใช้งานกันนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ